ผ่อน 5,000 บาทกับ ALTIS 1.8e ปี 2014 คันนี้ค่ะ สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 โปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทนั่นเองค่ะ นี่เลยถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ให้เอิญได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่เลยก็จะดูได้เลยนะคะ ตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ไฟหน้าสภาพยังใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้ได้ล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลย ภายในลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะนี่เลย พวกชุดเครื่องเสียงนะคะ ใส่แผ่น CD ได้นะคะ เสียบ USB AUX ได้ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังโทนสีเบจนั่นเองค่ะ ลูกค้าสวยๆเลย มาดูห้องเครื่องยนต์ของคัน ALTIS นี้ต่อกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็จะได้ขนาด 1.8 นะคะ ลูกค้ามีระบบเบรก ABS ให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่สภาพคือสวยมาก แล้วก็สติกเกอร์เดิมติดมอกเรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ฝากระโปรงเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจคัน ALTIS คันนี้นะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 โปรโมชั่นดาวน์ 5 บาท ก็สามารถทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ID Line ในคอมเมนต์ให้เอิญได้เลยนะคะ กับโชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ